จะทำคนล้นบาร์ไม่ยากถ้าทำเป็น หนึ่งในท่าเล่นทางการตลาดที่สายธุรกิจกลางคืนรู้กันดี สามารถใช้เติมคนให้เต็มร้านได้ไม่ว่าบาร์นั้นจะอยู่ในซอกหรือไปยากแค่ไหน กดสูตรโกยคนเข้าให้เต็มบาร์ด้วยท่า Guestshift ขอยกเคสที่เคยทำอย่าง Flight ยี่สิบสี่ บาร์หรูติด glam ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ หลังห้างเอ็มโพเรียม ที่มีครบทั้งวิสกี้ไวน์และเพลงแจ๊สเล่นสด ถึงจะแอบอยู่ในตึกกลางซอย แต่ก็ทำคนล้นร้านมาหลายสิบรอบแล้ว อีกหนึ่งลูกค้าในมือที่ไว้ใจให้ run แผนการตลาดมานานนับปี Guestshift Guestshift คือการยืมตัวบาร์เทนเดอร์มือรางวัลมาจากบาร์ที่มีชื่อเสียงติดอันดับ หรือเป็น brand ambassador ของแอลกอฮอล์ระดับพรีเมียมที่นอกจากจะได้ตัวบาร์เทนเดอร์มาแล้ว ยังอาจจะได้การสนับสนุนสื่อและช่องทางโปรโมทจากทางแบรนด์อีกด้วย พลังของ Guestshift ไม่ใช่แค่ดึงลูกค้าหน้าใหม่เข้าบาร์แต่คือการรวมตัวคนในวงการธุรกิจกลางคืนให้มารวมอยู่ในที่ที่เดียวกันมาตั้งแต่เจ้าของแบรนด์ นักลงทุนผู้ผลิตรวมไปถึงบาร์เทนเดอร์จากบาร์ทุกหัวระแหงทั่วสารทิศพอคนเต็มร้านแอลกอฮอล์พร้อมความบันเทิงจัดเต็ม มาทีก็อาจจะถึงเช้า บ้าบอ บาร์ที่มีแค่ ยี่สิบ ที่นั่งแต่โกยเงินคืนหนึ่งครึ่งล้านก็ทำมาแล้วอะส่งงานหนักคือ ดื่มหนักเนื้องานจริงๆ เก็บคอนเทนต์ลงสตอรี่เสร็จตั้งแต่สี่ทุ่มก็กลับบ้านได้แล้ว บาร์เปิดใหม่หลายที่ก็มักจะกรุยทางด้วยท่านี้line up ยาวๆ ไปทั้งปีเพื่อทำคอนเทนต์ประกอบร่างกับเทศกาลในแต่ละเดือน ที่ถ้าคนมาสายนี้อะนะ